สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงยังทรงทำนุบำรุงทุกศาสนาในประเทศไทย โดยในปี 2518 พระองค์ทรงปลูกต้นราชพฤกษ์ที่มัสยิดกลางจังหวัดสตูลค่ะ นายเจ๊อาตาหมาดอายุ 75 ปี รองประธานกรรมการอิสลามประจำมัสยิดกลางจังหวัดสตูล หรือมัสยิดมำบัง พาไปชมต้นราชพฤกษ์ต้นนี้ ที่สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงปลูกไว้ เคียงคู่กับต้นของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรครั้นเสด็จพระราชดำเนินเยือนจังหวัดสตูลเมื่อปี 2518 ซึ่งขณะนั้นมัสยิดแห่งนี้กำลังก่อสร้างผ่านไป 4 ปีทั้งสองพระองค์เสด็จพระราชดำเนินเยือนอีกครั้ง โดยทรงเปิดอาคารมัสยิดกลางจังหวัดสตูลอย่างเป็นทางการเมื่อปี 2522 ซึ่งนับเป็นภาพประวัติศาสตร์ที่อยู่ในความทรงจำของชาวจังหวัดสตูล รวมถึงนายเจ๊อาจที่มีโอกาสเข้าเฝ้ารับเสด็จทั้งสองครั้งค่ะ
ต้นอายุก็มากแล้ว50-40 ปีครับผมก็รู้สึก บอกไม่ถูกครับความที่จงรักภักดีต่อท่านครับผมเพราะว่าท่านพระองค์ท่าน ส่งมอบ พูดเป็นบ้านๆว่าพระองค์ท่าน ต้องให้ตังค์ที่มายึดสร้างมายึดหลังนี้พระองค์ท่านมีส่วนร่วมด้วยครับผม
ต้นราชพฤกษ์ที่ทั้งสองพระองค์ทรงปลูกยังคงเติบโตงดงามอยู่ในบริเวณมัสยิดจนถึงปัจจุบัน และได้รับการดูแลอย่างดีจากคณะกรรมการอิสลามจังหวัด ถือเป็นต้นไม้แห่งความทรงจำที่ชาวมุสลิมจังหวัดสตูลต่างเฝ้าระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ